เริ่มเลยใช่ไหมอ่ะลุย
ปิดไมค์นะ
มีแค่แนวหัวมีแค่แนวหัวแดงนะครับ รู้สึกเบื่อเบื่อ อยากไปไล่ฟันคน
ฆาตกรมีเพียงหนึ่งเดียว
quest น้อยอ่ะ
อยากไล่ฟันคนแล้วนะ
คุยสาวเหรอ คุยสาวไม่คุยยาวเลย
หกเจ็ดเอง มีของธรรมดา แล้วเหมือนไปไล่ไล่ฟันพวกบอทอะไรเงี้ย มันไม่สู้คน
เอ้ามันไปแกนไงวะเนี่ย ทำไมอ่ะ
เอ้ย quest จะผ่านแล้ว
ทำไงอ่ะ
quest จะผ่านแล้วอีกนิดเดียว
คนเดียวกันสินะ
อ้าว
คนเดียวกันสินะเก็บหมดเลยละ
ทำไมมันไม่มีคนแปะอีกฝั่งนึงเลยอ่ะ
กู ขอโทษนะกูชอบจังหวะซิทคอมตะกี้มากเลยที่กูเดินมาเจอจ้าบแล้วแบบไอ้เหี้ยอ๋อ
อ๋อคนเดียวกัน
แล้วนี่คือใครชนะ
ไอ้เหี้ย ตะกี้ยังเห็นมีชีวิตอยู่เลยอ่ะ
ไม่ ทำใน quest ตะกี้ยังไงวะ
ต้องลากต้องลากมา
ไม่มันมัน
ไอ้สแกนมือนั่นน่ะ
มันต้องแปะมือสองคนพร้อมกัน
อ๋อ
คือสมมติว่าถ้ามันมีแบบเมื่อกี้มันต้องไปแปะเสาสองฝั่ง
โคตรบ้าเลยเย้ย
โอ้
ไม่
<laughs>
ผมอะตอนแรกผมเห็นผมเห็นพี่โพสแล้วผมกลัวเว้ยแล้วผมพี่โพสไปยืนแอบอยู่ในมุมห้องคนเดียวอ่ะเฮียผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วผมเดินหนีเฮียมาเจอพิวชิบหายพิวปาดคอปวดหัวเลย
ว่าถ้าเล่นเอาเอ็ม
กลัวผิดคนเหรอเนี่ย
อ้าวตกลงพิวชนะเหรอ
ที่จะเป็นฆาต
ชนะพี่
ใช่ครับเมื่อกี้ฆาตกรชนะ
อย่างเนียนเลยนะอย่างเนียนเลยนะเดินมาเจอเดินมาเจอผมเป็น
อ้าวทำไมชนะวะงง
ฆ่าทุกคนหมดเลย
แบบ เป็นแบบจะไปทำ quest ด้วยนะ
แล้วผมยังผมยังไม่ตายเลยนะ
ไม่เหลือแค่หนึ่งหนึ่งไงพี่
อ๋อไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เมื่อกี้มันการระเบิดครับสมมติถ้ามันดังแบบเมื่อกี้มันต้องแปะมือสองฝั่งพร้อมกัน
อ้าวเหรอ แปะมือคือคนที่มาแปะมือกันเหรอ
มันแพ้เพราะอะไรเอ่ยตะกี้เนี้ย
กดคลิกอยู่ตั้งนาน
มัน เห็นไหมที่มันแบบดังตืดตืดอ่ะแล้วมันจะมีที่มันชี้เป้าสองอันอะ คือเราเราต้องไปทำ quest ตรงนั้นก็คือไปแบบสแกนมืออ่ะไปกด quest ไว้อ่ะ ถ้ามีสองคนพร้อมกันมันจะถึงจะหายระเบิด
อ๋อเอาอย่างนี้ถ้าเกิดเหลือสองคนกับฆาตกรหนึ่งคนมันก็ต้องโอ้โห
อ๋อไม่ถ้าถ้าเหลือฆาตกรหนึ่งคนกับคนหนึ่งคน
วัดดวงอ่ะ
ฆาตกรจะชนะแล้วครับ
ไม่คนสองคนนี่จะ quest เมื่อกี้
อ๋อ
มันก็ต้องเสี่ยงถูกป่ะ
มันก็จะมีสิทธิ์โดนฆาตกรฆ่า
ใช่
เอาเอ็มนะครับเพราะว่า
โอ้โห
แบบนี้มันบีบเหมือนกันนะทางนั้นนะ
เออใครจะไปเสี่ยงว่าอย่างนั้น
อะไรไหมแบบนี้มันบีบ
ถ้ามี
น่ะ
แล้วก็เราหรือเปล่า
หกเจ็ดคนยังพอสู้ไหวเว้ยห้า
เราก็เลือกผล
สี่
รอก่อนรอก่อนเผื่อมี
งาน
ฮ่า
ประชากรเพิ่มเล่นไปก่อนนะ
มีอีกไหมเนี่ยมีอีกไหมมีอีกไหม
ไปหลอกม้าไปหลอกล่อม้า
รถไม่มา เงียบกิ๊บไม่มีใครเลย
เอ้ยเอ้ย เวฟไงเวฟเวฟเวฟ
ไปหลอกล่อม้า
อีกสักยกก่อนไหมอะพิวก็ทักทิ้งไว้ก่อนแล้วก็เล่นกันไปก่อนสักรอบนึง
เวลาก็เยอะนะ
ใช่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 ไปเลยก็ได้นะ
แค่เล่นในไลน์ได้ก็ตีเต็มแล้วเฮ้ย
เริ่มเลยเริ่มเลย
เวลาฆ่าเราต้องฆ่าเนียน
เต็มแล้ว
อุ้ย ได้โกฟแมตันอย่างเยอะ
ๆเอาเลย
ใครวะ
มันรับคนน้อยเนาะ
เชื่อ
กูหวาดเสียวมากกันตรงนี้เนี่ย อย่าอย่าตามฉัน อย่า
โอ้โหอยู่กันเป็นหมู่คณะ
ต่างคนต่างอยู่เด้อต่างคนต่างอยู่เด้อ ต่างคนต่างอยู่เด้อ
ครับหนีจากชุมชนคนแออัด
เออฆาตกรสามารถกดขวาขวาล่างปิดไฟปิดประตูอะไรได้นะครับ
อ้าว อ๋อ
โอเคโอ้ยกู
ลองสู้สู้ไอ้นี่ไม่ได้สู้วอริเออร์ไม่ได้ทำไมวอริเออร์มีแรงจัง ดาบคู่ผมเนี่ยดาบคู่ผมจัดจริงไม่เป็น
ผมยังไม่เจอศพแต่เมื่อกี้ส่องแล้วมีคนตาย
เอ้ย จ้าบตายแล้วมันส่องได้ไงอะพิว
เฮ้ย
ส่องช้าไปนิดนึง
รู้ได้ไงว่ามีคนตาย
ตอนใหญ่วะ
ส่องช้าไปนิดนึง
ส่องยังไงอะ
ส่องไงเออ
อ๋อมันมีดูที่ประจรพี่มันมีสองที่
ไม่ ดูชีพจร
มันมีดูดูจอมอนิเตอร์กับดูชีพจร
เก้า
อ๋อ
เมื่อกี้ผมอาจะวิ่งไปทำ
อ๋อดูชีพจร
quest ข้างล่างแล้วผมผ่านห้องชีพจรผมเลยส่องดู
ยิงผมดี ด้วย
แล้วจ้าบตาย
พี่อยู่ห้องขวา
แล้ว
ผมเฮ้ยผมสวนกับพิวอยู่เมื่อกี้
ล่างอ่ะกำลังทำ quest อยู่
ผมสวนกับพี่พศ
ผมไม่ใช่ฆาตกรแน่นอน
แต่ไม่ผมไม่เห็นพี่ก๊อตเลยตั้งแต่เริ่มอ่ะ
ผมวิ่งไปทำ quest ด้านขวาเลย
เอ๊ะเหมือนพี่เจอก๊อตอยู่แว็บหนึ่งนะแต่พี่จำไม่ได้แล้วแต่ไม่ได้เจอจังๆอ่ะสวนอยู่อ่ะ
เออ
อ่ะงั้นงั้นผมรู้แล้วว่าใครถ้าพี่อยู่ขวาผมดูชีพจรพี่ก๊อตอยู่ขวาผมว่าพี่พศ
อ้าวเหรอ
เฮ้ย
ผม
ผมเพิ่งสวน
เฮ้ย
พี่พศ
กับพิวตะกี้ผมจะฆ่าได้ไง
พี่แต่แต่ที่พี่เดินไปพี่เดินไปซ้ายคนเดียวนะผมวิ่งมาขวาพี่เดินไปซ้ายแล้วจับตายซ้ายนะพี่
ก็ผมลงไปทำ quest ไง
ผมนี้ผมผมไป
quest มันอยู่ข้างล่างไงใช่ไหมล่ะ
ทางที่ เก้าสิบเก้าสิบแปด
พี่โพสมันไม่มีคำแก้ตัวแล้วพี่อยู่กับจ๊าบสองคนนะแล้วจ๊าบตายอ่ะ
จริงๆผมยังไม่เห็นเลยจ้าบอยู่ไหน ผมว่าก๊อตนั่นแหละ
ไม่ ผม
เงียบๆเนี่ยใช่เลย
ก็พี่ก๊อตอยู่กับพี่แป๊บด้านขวาไม่ใช่เหรอ
คำคาดการณ์นั้นน่ะมันผิดมหันต์แล้ว
โอ้โห ตายผม
ยิ่ง
เอาแล้ว
ผมก็ต้องเอาเลย
ทำ quest ดีกว่า
ครูดาวด้วยครูดาวด้วยอย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้
ของมันมีของผ่านกลางไหมเหมือนเอาเองไหมหรือเราตั้งเอง
ทำ quest ดีกว่า แพ้แล้วน่ะแพ้แล้วน่ะ
ตั้งร้านขาย
ไม่ใช่ราคาราคา
ตลาดกลางมีตั้งร้านได้
กดเองเลย
สวยสวยมาก
กดเองเลยกูกดเองเลยเฮียไม่ใช่พี่พิวไม่ใช่พี่กูใครนะ
พี่ก๊อต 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 พี่ก๊อต
ใส่แพนิควะ
พี่ก๊อต
ก๊อต
พี่ก๊อต
มึงเหรอ
ยังไม่ทำอะไรเลย
พี่ก๊อต
เดี๋ยว
พี่ก๊อตแน่นอนยืนจ้องเลยเมื่อกี้แบบมึงโดนกระซวกแน่แป๊บมึงโดนกระซวกแน่
เดี๋ยว
ยืนแบบ
พอในคนรีสเกม
ก็ยืนรอดูอยู่
อ้าว
กูยืนจอกดปุ่มเลยเฮียโดนปาดคอ
disconnect อ่ะ หลุดหลุด ทำไมมันหลุดอ่ะ
ไอพิวแน่เลยพิวแม่งปั่น
ปิง เน็ตเน็ตไม่ดีพี่ถ้าเน็ต
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเห็นแววตาพี่ก๊อตไหมที่ยืนมองพี่แป๊บอ่ะ
ถ้าเน็ตมันไม่เสถียรพอมันจะเด้งออกเลยอ่ะ
เห็นเห็นแวบ
มึงโดนกระซวกแน่
โอ้โห
มึงจะกระทั่วยังไงยืนกันอยู่สามคน
ไม่คือถ้าพี่ก๊อตกระซวกพี่ก๊อตจะชนะเลยไง
เอ้ยกระซวกปุ๊บชนะเลยเพราะว่ามันหนึ่งหนึ่งไง
พิวรู้แล้วคิวมันติด cooldown อยู่ แน่นอน แน่นอนพี่ก๊อต
เอาวะไอ้เหี้ยแพ้ก็แพ้วะ รู้สึกได้เหมือนกันอะรู้สึกเฉยๆนะ ขอรู้สึกนะ
ไม่เป็น
นั่นไง นั่นไง
บิดคอผมเหรอ <laughs> จุงนาวามาสี่
ไม่เนียนไม่เนียน
บิดคอผมเหรอ
ไม่เนียน บอกแล้วอย่าไปยืนอย่าไปยืนจ้องหน้าใคร
เออ
แม่งเอ้ยรู้สึกได้ถึงพลังออร่าอำมหิตตะกี้เนี่ย
ผมเห็นแล้วปกติพี่ก๊อตไม่ค่อยยืนกับใครหรอก ไปยืนจ้องหน้าแบบ
น่ากลัวมาก
แล้วพวกดันหาของมันดันด้วย
ว่าต้องปรับคูลดาวน์ห้าวิป่ะ
วันนี้ผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วไปห้าวิอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  มันจะง่ายไปนั้นน่ะ
มันมันมันปรับในนี้ได้
ห้าวิเลยเหรอ
ผม
ตรงเกมอ่ะ
ผมสงผมสงสัยพี่พศเพราะว่าพี่พศไปอยู่กับจ๊าบไง
ตรงคำว่าเกม นั่นแหละเขาอยู่ข้างล่างแล้วเขาเดินทำ quest <laughs> ไอ้ผมอ่ะเดินมาเจอพี่ก๊อตเรียบร้อยโดนบีบคอ
พี่แป๊บไปยืนยันตอนแรกผมก็สงสัยพี่ก๊อตพี่แป๊บบอกอ๋ออยู่ห้องขวา
อยู่ข้างขวา
ทำ quest แล้วได้เลย
พี่อยู่ขวาล่างพี่อยู่ขวาล่างพี่กำลังทำ quest แบบ quest
ฮะ
เน็ตไม่ค่อยดี
ตั้งใจเลยอะ
ทำ quest แล้วมันได้นะ
ได้ถ้าทำ
เน็ต
quest ครบทุกคนจะชนะฆาตกรครับ
อ๋อ
แต่ประเด็นคือมันยากนะเพราะว่าฆาตกรแม่งก็ไล่เก็บทีละคนน่ะ
หลอดสีเขียวทางทางซ้ายบน
ใช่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 
แต่เป็นผีแล้วทำ quest ต่อได้นะ
หลอดสีเขียว ใช่ถ้าเป็นผีก็ต้องทำ quest ต่อให้
ก็ต้องทำนะไม่งั้นเผื่อทีมชนะนะไม่ทำ
ใช่
quest เจ๊งเลยนะ
ใช่
อยากได้คนเพิ่มอ่ะ
พี่แป๊บไปยืนยันให้พี่ก๊อตไง
ผีทำ quest ได้ด้วย
โอ้โหพี่แป๊บไปยืนยันบอกว่าเออเนี่ยก๊อตอยู่ด้านขวานะ
<laughs>
พี่พศตายฟร
ก็อยู่ด้านีขวาดิก็มุดท่อไปอยู่อ่ะ
โอ้โห
<laughs> กูว่าแล้วทำไมกูเห็นก่อนแวบๆกูว่าแล้ว
มันมีมุดท่อให้มุดด้วยเหรอ
มีอันนี้เป็นหลุม
ไม่จริงๆอ่ะคือจะเดินจะเดินหาไอ้พิวจะไปเก็บไอ้พิวก่อน
อยากเห็นแป๊บเป็นฆาตกรบ้างอะ
เห็นจ๊าบเดินผ่านพอดีไงก็เลย
ยังไม่เคยเห็นเลย
ตัดคอไว้ก่อน
เดี๋ยวพี่นี่ไงพี่สุ่มๆมาห้าคนมันเป็นง่ายอยู่แล้ว
ทำไมผมต้องเป็นไอ้ต้นเกมตลอดเลยวะ
ไอ้ต้นเกม
ไอ้ต้นเกม
ผมจำลองเป็นแครอท
เหมือนสี่เหมือนสี่คนก็เล่นได้มั้งต่ำสุดคือสี่คนมั้งเกมเนี้ย
คือที่ผมเดินตามฟิวอ่ะมันไม่เป็นฆาตกรสองรอบติดหรอก โดยค่าเฉลี่ย
แต่เกมมันจบเร็วมากเลยนะคนน้อยอะ
ใช่
ฆาตกรมักจะไม่เป็นติดกันสองรอบ
มันเป็นเกม เรียกว่าเกมไวพี่พศเข้ามาได้ไหมครับ
ส่วนใหญ่จะไม่เป็นอย่างนั้นยกเว้นเมื่อวานเมื่อวานพี่ฮอนเป็นสองสามรอบไปนะ
มัน เน็ต กระตุกกระตุก
เออสามรอบ
สามรอบติดเลยนะ
สามรอบติดแล้วก็แล้วก็มาเป็นอีกรอบหนึ่งรอบที่สี่
อ๋อเหรอเออดีด้วยเหรอ
แล้วโดนปาดคอด้วยนะประเด็นคือรอบหลังจากที่ไม่ได้เป็นฆาตกรด้วยกันน่ะรอบที่สองต่อมาโดนโดนพี่ฮอนปาดคอจำได้เลย
โอ้โห
รอบนี้ยังเป็นฆาตกรด้วยกันอยู่เลยรอบนี้โดนฆ่าใช่
เฮ้ยแต่คนเป็นฆาตกรนี้มันเล่นง่ายนะห้าคนอ่ะฆ่าแค่สองคนก็สองสาม
เข้าได้ไหม
อืม
คนก็จบละ
เฮ้ยเข้าได้เข้าได้
มาแล้วว่า จ๊าดเป็นไอ้ต้นเกมตลอดเลยจ๊าดชอบเดินแยกอ่ะอุตส่าห์เดินจับกลุ่มกันแล้วผมผมเดินแบบอยู่ใกล้กันแล้ว
เดินแยกสิ น่ากลัวที่หมายเลยแต่ละคน
น่ากลัวมากบอกเลย อ่ะรอบรอบนี้พี่จะไปกับก๊อตเอง
นั่งล็อกอิน
ที่จะวางข้าว
ก๊อตพี่จะไปก๊อตเองก๊อตไปไหนก๊อต
เอ้ย emergency มันอยู่ไหนวะ
ไม่ไปก็ได้แหม่
ตามนี้เลยวะ
ไข่ล็อกประตูวะตะกี้นี้
ว่ายมวยใคร
ตกใจ อ้าว
ว่า เอ้า
พี่เรียกเอง
พี่โพสตาย
พี่พศตายพี่เห็นพี่พศตายพี่ดูชีพจรพี่ก็เดินไปกดดูแต่แกเนี้ย
อ๋อ
พี่ก็เลยเรียกพี่ยังไม่เจอศพอ่ะแต่พี่เห็นพี่พศตายแล้ว
ผมนึกว่า นึกว่าเจอศพ
ไม่เจอไม่เจอ พี่เดินตามก๊อตแต่ว่าพี่ก็แยกกับก๊อตตอนหลังพี่ไม่แน่ใจว่ะพี่ว่าก๊อตไม่ใช่มั้ง
ผมผมส่อง ซี ซี ที วี อยู่กับจ๊าบ
อ้าวแล้วไงเฮีย
แต่แต่ผมคิดต่างว่ะเพราะว่าเพราะว่าพิว
<laughs> จ้าพูดมาจ้า
เพราะว่าพิวอะเนียนไงเนียนเนียนเนียน
ไม่โอ้โหจ๊าบน่าจะฆ่า
โอ้ฆ่าแล้วฆ่าแล้วโดดมันมีท่อข้างบนมันมีหลุมข้างบน
เออฟิว ฟิวมันฆ่ามันต้องมายืนส่อง ซี ซีที
ไม่
วี
เอ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ warp มาด้วย คือเดินมาด้วยกันกับจ๊าบไม่ได้มุดท่อ
ไม่ไม่ไม่ผมเดินคนเดียวผมไปแก้ไฟแล้วผมไปเดิน
จ๊าบเห็น
อ้าวแล้ว
เดินดูประตูข้างหน้า
ไม่
คือเหตุผล
อย่า
ไม่
มันไม่ขึ้นว่ะ
เมื่อกี้คือเป็นการเดินออกมาจ๊าบใส่ร้ายคือเดินมาด้วยกัน
อย่า อย่า อย่า
เดินมาด้วยกันเลย
อย่า
เดินมาด้วยกันเลย
เรียบร้อยบายบาย
ไม่ใช่แน่เลย
โอ้โห
เฮ้ยใช่ด้วย
แม่งไงลูกนี้กูน่าจะฆ่าทิ้งดีกว่า
ไม่เนียนไม่เนียนผิวไม่เนียน นี่ไงล่ะ
โอ้โห
เฮียไม่เนียนเฮียไม่เนียน
โอ้โห
แม่งอุตส่าห์แบบ
นี่ไงล่ะ
เอา
ไม่
อุตส่าห์
เว้ย
หนี
อุตส่าห์อุตส่าห์ไม่ออกท่อตรง ซี ซี ที วีด้วยนะอุตส่าห์แบบออกอีกท่อหนึ่งแล้ว
เอาเว้ยงานนี้
เดินมาด้วยกันไอ้คำว่าเดินมาด้วยกันก็ผิดแล้ว
โอ้โห
โอ้ผมเดิน
ก็เดิน
จ้าบ
คนเดียวตลอด
มาด้วยกันอ่ะ
จ้าบผู้เป็นไอ้ต้นเกมจ้าบพลิกว่ะวันนี้
เวลา
<laughs> พลิกบทบาท
แต่เป็นครั้งหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าจะเป็นไอ้ต้นเกมต่อ
เออ อย่าไปเชื่อคิวมาก
ตอนตอนแรกเห็นจ้าคนแรกเลยแบบจะฆ่าดีไหมวะ
ทีนี้พิวรู้แล้วว่าควรจะฆ่าจ้าบ
เดี๋ยวจ้าไม่ได้เล่น
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฆาตฆาตกรมันเห็น
คนแรก
quest ของคนไหมอะ
เออไม่เห็นครับเอ้ยเห็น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 
เห็นปะ
อ้าวไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
เห็นเหรอ
เซิร์ฟมันเด้งอ่ะ
โค้ดเดิม
งั้น
ห้องไหนอ่ะเด้งออกมา ห้องเดิมเหรอ
โค้ดเดิมเลยโค้ดเดิมเลย
ไปดักตาม quest ก็ได้ดิอย่างเงี้ย
รู้ใจเลย เข้า
แป๊บนึง
ไม่เออมันมันจะมี
ห้องเดิม
quest หลอกขึ้นนะครับ
ผมว่าดีสุดแล้วเสถียร
โอเคเข้าละ มันเด้งตะกี้มันเด้ง ปิงเยอะมากเลยมันเด้งอ่ะ
นี่ไงเราไม่เป็น
ไม่มี
เราไม่เป็นแครอทไงเราต้องเป็นนี่
ไม่พี่จะเป็นสีส้ม
สีแดงมันจะสีแดงนักเปื้อนเลือดเดี๋ยวพี่จะเป็นหัวไชเท้า
<laughs>
เฮ้ยเราย้อมแมวเหรอเราเป็นฆาตกรตะกี้เราเป็นสีขาวย้อมแมวเหรอ
ไม่หนี ไม่เนียน
ย้อมแมวไม่เนียนนะเราอ่ะ
อืม แม่งเอ้ยน่าจะฆ่าจ้าบทิ้งไปซะ
กูชอบกูชอบรอบตะกี้มากเลยอ่ะเฮียได้ว่ะชอบ
จ้าบ
แม่งเล่าไม่ถูกเป็นตาเลยมึงเนี่ย
ชอบ
ถึง
กูชอบความพร้อมใจของชาวบ้าน
แม่งแบบไม่คุยกันด้วยนะโหวตกูก่อนเลย
กูคิดในใจใช่ไม่ใช่เอาพี่ออกไปก่อน
ไม่ โอ้ยเนาะ
ก็เป็นบาโฟเหรอรอบนี้
โอ้ยเตลิด อ้าวปิดไฟละ เมื่อกี้ใครมาวิ่งมาแบบ อ่าแล้วครับเดินไปกดปุ่มนะครับ อะอะไรเนี่ยทำไงวะเนี่ยคิว
เอากดไม่ได้
อาร์ code อ่ะ อ่ะทำไงอะ คิว อาร์ code อ่ะ
ไฟมันดับเหรอ
อ๋อ ต้องจับการ์ด
จะเข้าไปเลยอ่ะ เข้าไปเลย
ไป
ซ่อมไฟไงวะเนี่ย
เดินไปตามลูกศรพี่
เอาพี่เจอละ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้อีกประตูนึงประตูข้างบนด้วย
เขาให้เงียบเงียบไม่ใช่เหรอ อ่านได้ด้วยเหรอ
ฮะ
เอ้าคืออะไรอ่ะ
ไปหมดแล้วล่ะ
เอาอีกแล้ว
คนฉลาดโดน
เอ้า
เอาอีกแล้วนะ
โดนเก็บก่อน
ตายกันหมดเลยเหรอ
ไอ้คนฉลาดโดนเก็บก่อนอ่ะ
เอ้า ผมอุตส่าห์ยืนนิ่ง
ไม่พี่จะไปกดปุ่มกดไม่ได้ไอ้เหี้ยไฟมันดับ ไอ้เหี้ย
ตอนแรกจะกด emergency call เหมือนกันแต่เฮ้ยไฟดับจริงว่ะ
ไฟดับกดไม่ได้
แม่ใครมันไปดับไฟวะ
ๆแล้วมันเปิดตรงไหน เนี่ย
มึงไงแหละพิว
ไปหา
ผมกำลังงงอยู่ว่าพี่พศหายไปไหนผมเดินหาก็หาไม่เจอ ผมผมดับไฟผมเห็นจ้าบมาแก้
ผมอุตส่าห์แอบ
ผมเห็นจ้าบมาแก้แล้วผมก็ผมฆ่าจ้าบผมฆ่าจ้าบเสร็จแล้วผมก็
ไม่ ทีแรกน่ะเห็นแล้วเห็นเห็นขาเห็นขาคนหนึ่งแล้ว
เอ๊ะ
ว่าเอ้าใครเดินผ่านวะไม่ยอมแก้ไฟก็เลยลองเดินไปดู กำลังจะ กำลังจะไอ้นี่กลับเลย
กระซวกเลย
พลิกกลับเลยไอ้เอ้ยโดนจิ้มหลังก่อน
โดนกระซวก
ชัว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  เรา เมื่อไหร่ผมคือจะเป็นบ้างวะ ผมว่าผม เป็นแล้วผมโหดเกิน
คนมันน้อยมัน
เหี้ยเลย เหี้ยยังโดนเตะอยู่เลย
คนเออจะกี้ยังโดนเตะเลยโหดมากโหดบอยโดนโหวตกันรอบแรกเลย
น่าจะฆ่าจ้าบ แม่งกู
<laughs>
จะถึงนะรออีกคนนึงรอจ้าบ จ้าบมันดิ้ว
อ้าว เข้าไม่ได้
อ่ะรหัสเดิมเลยนะ
อ่าได้ละ มั้งเสียงเพลงหาย
มันปั่นไปอ่ะมันปั่นน้อยไปอ่ะผมว่าคนเยอะๆมันโวยวายกว่านี้
อ้าว
ใช่เกมเกมมันต้อง
อ่ะ
ใช้ระดับสิบห้าวะลอต
คนเยอะเกมอย่างเงี้ยรู้รู้กันอยู่
อาร์เจอร์
ไอ้นี่มันเกมไวอ่ะ
อะไรวะ
ไวจริง
แล้วเวลาฆ่าใครมันฆ่าง่ายเกิน คือแบบฆ่าแล้วมันหาง่ายอ่ะเพราะว่าแค่ใครคนหนึ่งฉีกไปมันก็จบแล้วไง
กับกูดาวสองนาทีดิ
โห
อ้าว
หาเพิ่มดิหาเพิ่ม
ต้องออกเกมเข้าใหม่ไหมเนี่ยแม่ง เข้าเจ็ดแปดรอบแล้ว
เออ นะเฮ้ยเรามีห้าคนเดี๋ยวผมเปิดห้อง public ดีกว่าเปิดมีฝรั่งมาเล่นด้วยแล้วเราก็แบบโหวตโหวตฝรั่งกันไหมโหวตต่างชาติ
แกล้งเขา
<laughs> เราไป
บูล
เหรอ
เกียร์ต่างชาติเขา
ลี่เหรอ
เออเราไปเกียร์ต่างชาติดีกว่าวะ
โอ้โห อ่ะลองดูลองดูยังไงห้องคนน้อยมันไม่หนุกหรอก
แต่มัน อืม
แล้วเราจะคุยกับเขารู้เรื่องเหรอพูดฝรั่งเลยเออ
จับเข้ามาได้ยัง เออเราสามารถพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษได้ครับ
ออกเกมออกเกมเข้าใหม่
โอ้โหกว่าจะพิมพ์กว่าจะรู้เรื่องถ้าตอนไอ้
ห้าทุ่มแล้วนะพี่
เรียกเรียกประชุมอะทำไงอะ
เออเดี๋ยวห้านาที
ฮะอ๋อ เราเราก็พิมพ์แบบว่า red blue อะไรอะไรก็ได้พี่เราเห็นว่าเออ
เดี๋ยว
I saw a he invent อะไรแบบเนี้ย
เลดบูเหรอ
เฟซบุ๊กนะ
ใช่ใช่ red blue red blue
เอฟบูเยลโล่
แป๊บแป๊บจะเล่นมุกอะไรไหม
<laughs> พี่พศรู้ด้วยอ่ะไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยวโดน
ไม่ได้เข้าไม่ได้
เดี๋ยวโดน
อะไรนี
อันตราย่มากสุ่มเสี่ยง
ลองเข้าดูลองเข้าดู เดี๋ยวจะเปิดห้องเป็น
นี่เลดบูแล้วคิดดีไม่ได้เลย
Public แล้ว
สิบรอบแล้วเนี่ยไซส์เท่ากับสิบห้าอะไรเนี่ย
อ๋ออันนั้นคือเน็ตไม่ดีป่ะหรืออะไรไม่ดีวะเซิร์ฟเวอร์เหรอ
You disconnected
ถ้าเอเชียมันเล่นไม่ได้
from the server
ลองปิดเกมเปิดใหม่ดูดิ
ยังเต็มอีกเหรอ
ปิดแล้วรอบหนึ่ง
เซิร์ฟเวอร์เปลี่ยนยังอ่ะ
อ๋อเหรอ
North America นะ
ใช่ ถูก
เปิด public ก็นอนนี้
ออนโน
เปิดแล้ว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 เผื่อมีใครมาเล่นด้วย
เดี๋ยวผมงงงงเพชรเจ็ดสิบอยู่ ไม่ตีเลยเนี่ย
หาลองหากลุ่ม Among Us Thailand ดูสิ
เปลี่ยน เซิร์ฟดู ลองเปลี่ยนเซิร์ฟ
เพชรเจ็ดสิบ
คนคนห้าพันคน
โอ้ย
เข้าไม่ได้เหรอ
ไอ้นี่แม่งเลยปิดโปรแกรมจำลองเปิดใหม่
ไม่เก่งจริง
อ่ะ
มอง
<coughs> เข้าได้ประจับ
แป๊บนึงกำลังลอง
ก็มาตามมา
ไม่ได้อะ
อ๋อใช่เซิร์ฟเน่าเซิร์ฟเน่าเซิร์ฟเน่า
ไม่ได้อะ
ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไม่ได้เลย ลองเปลี่ยนเอเชียไหม
ลองออกมาเปลี่ยนเป็นเอเชีย
นี่ไงเริ่มมาโวยวายแล้วโซ่ ไปเดี๋ยวไปช่วยนี่ก่อนนะครับ
เออ
ป่ะป่ะ
เบรกก่อนไหมไปช่วยส้มโอก่อนก็ได้เบรกก่อน
เบรกก่อนเบรกก่อนคนน้อยอ่ะวันเนี้ยเราปั่นกันเองแล้ว
<laughs> นัดนัดนัดดิ
You spin my head
นัดเล่นกัน เรียกคนมา
อะไร
ขอบคุณครับ
ไม่เนียนเลยอ่ะ
มันไม่หนุกคนมันน้อยอะจะบอกแล้วพี่ถึงได้พูดไงว่าคนมันต้องเยอะเจ็ดคนแปดคนแหละเกมเนี้ยหนุก
ขอบคุณครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่ต้องเจ็ดคนแปดคน
หาแนวร่วมแนวร่วมดึกดึกอีกแล้ว
แนวร่วมส้มโอไงเล่นเสร็จแล้วลากมาเลย
เอออย่างนั้นก็ได้
<laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยวมาต่อถ้าอย่างนั้น
เขาเล่นเป็นเหรอ
ไม่
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อ่ารับรอง
เหมือนส้มโอบอก
เออฝึกฝึกฝึก
บอกบอกว่าเคยเล่นอยู่นะ
รับดองไอ้ต้นเกมคนใหม่
ได้ฝึกได้
<laughs> คุณนะทำไมเป็นคนอย่างนี้กัน
หลายกาจหลายกาจ
ผมเปล่าผมเปล่าผมแค่เสนอผมไม่ได้ทำ
เราจะมีไอ้ต้นเกม เนี่ยรอไปรอมาพี่เอเสร็จงาน